ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง คนเป็นพิษ นะครับเราพูดแต่สัตว์สัตว์เป็นพิษ อาหารเป็นพิษ อะไรพวกนี้ แต่เราไม่เคยพูดเรื่องคนเป็นพิษ นะครับ คนที่เป็นพิษก็ควรจะเลี่ยงได้ถ้าเลี่ยง เสี่ยงเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะครับ คนที่เป็นพิษต่อจิตใจมักจะไม่สนใจหลักเหตุผลบางคนไม่รู้ตัวเลยว่าพฤติกรรมของตัวเองส่งผลกระทบเชิงลบต่อบุคคลอื่นมากมาย ในขณะที่คนบางคนรู้สึกพอใจกับการสร้างความวุ่นวายและยั่วยุให้คนอื่นโกรธ แม้ว่าการเรียนรู้รับมือกับคนประเภทต่างๆจะเป็นเรื่องสำคัญแต่คนที่มีพิษต่อจิตใจอย่างแท้จริงนั้นไม่ค่อยคุ้มค่ากับเวลาและพลังงานของเราเลย พวกเขาจะดูดเอาพลังงานของเราไปอย่างมากมาย นะครับ คนมีพิษต่อจิตใจสร้างความวุ่นวายสร้างความขัดแย้งและที่เลวร้ายคือสร้างความเครียดให้กับเรา งั้นคนเป็นพิษมีประเภทไหนบ้างที่ควรจะทิ้งไปเลย ประเภทแรกคือคนขี้อิจฉา คนที่ชอบอิจฉานินทาคนอื่น นะครับได้รับความสุขจากความทุกข์ของคนอื่นแม้ว่าการสอดรู้สอดเห็นเรื่องส่วนตัวหรือความผิดพลาดของคนอื่นจะดูสนุกในตอนแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะทำให้เรา รู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกแย่กับตัวเองและทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น มีเรื่องราวดีๆมากมายทำให้เราได้เรียนรู้จากคนที่น่าสนใจมากกว่าเสียเวลาไปกับพูดถึงความโชคร้ายของคนอื่น คนอารมณ์ร้อนบางคน อารมณ์ร้อนมาก นะครับควบคุมตัวเองไม่ได้จะโกรธใส่เราโยนความรู้สึกของตัวเองมาให้คนอื่น ทั้งที่ ว่า ตัวเองเป็นต้นเหตุของความทุกข์ใจของพวกเขา คนอารมณ์ร้อนนั้นยากที่จะตัดออกจากชีวิตเพราะความไม่สามารถ ควบคุมอารมณ์ของ ตัวเองได้ทำให้รู้สึกน่าสงสาร แต่ในสุดแล้วคนอารมณ์ร้อนจะใช้ เราเป็นที่ระบายอารมณ์และ หลีกเลี่ยง พวกเขาให้มากที่สุด เป็นดีที่สุด บุคคลประเภทเหยื่อบุคคลประเภทเหยื่อนั้นยากที่จะระบุตัวตนได้ในช่วงแรกเพราะเราจะรู้สึกเห็นใจปัญหาของพวกเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะรู้สึกเริ่มตระหนักว่าช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือพวกเขา ของพวกเขาเกิดขึ้นตลอดเวลาบุคคลประเภทเหยื่อจะพยายามผลัก ภาระความรับผิดชอบออกไปจากตัวเองโดยมองว่าอุปสรรคทุกอย่างเป็นเหมือนภูเขา ที่มาสามารถข้ามผ่านได้ เพราะเขาไม่มองช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตแต่กลับมองว่าเป็นข้ออ้างมีสุภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่าความเจ็บปวดนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ความทุกข์ทรมานนั้นเป็นทางเลือก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นพิษของบุคคลประเภทเหยื่อที่เลือกจะทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา คนเอาแต่ใจตัวเอง คนเอาแต่ใจตัวเองจะค่อยๆดึงเราให้รู้สึกแย่ลงด้วยการสร้างระยะห่างทางอารมณ์ เราจะรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังใกล้กับคน ใกล้คนเอาแต่ใจตัวเองเมื่อเรารู้สึกโดดเดี่ยว เหตุผลก็คือพวกเขาไม่เห็นความสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับใครเลย เป็นเพียงเราเป็นเพียงเครื่องมือที่พวกเขาใช้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเองเท่านั้น คนอิจฉาริษยา คนอิจฉาริษยา หญ้าของคนอื่นเขียวกว่าเสมอ แม้ว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกพึงพอใจเลย นี่เป็นเพราะพวกเขาเปรียบเทียบความสำเร็จของตัวเองกับคนอื่นเสมอ ในขณะที่ควรจะหาความสุขจากภายในใจและยอมรับเสมอว่า จะมี จะมีคนที่มีชีวิตที่ดีกว่าเสมอ ดังนั้นหากเราพยายามมองหาการใช้เวลาร่วมกับ คนอิจฉาริษยามากเกินไปเป็นเรื่องอันตราย เพราะพวกเขาจะสอนให้เรามองข้ามความสำเร็จของตัวเอง บุคคลที่ชอบบงการ บุคคลที่ชอบบงการจะค่อยๆดูดเวลาและพลังงานของเรา ภายใต้หน้ากากแห่งมิตรภาพ พวกเขาอาจจะดูเหมือนเป็นเพื่อนที่ดีแต่แท้จริงแล้วพวกเขาใช้ข้อมูลที่ได้มาจากเรา เช่นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรามีความสุข สิ่งที่เราคิดว่าตลก เพื่อใช้ในการบงการเรา บุคคลที่ชอบบงการมักจะต้องการอะไรบางอย่างจากเราเสมอ หากลองมองย้อนกลับไปที่ความสัมพันธ์ กับพวกเขา เราจะ พบว่าพวกเขาเพียงแต่รับ รับแล้วก็รับโดยไม่เคยให้สิ่งตอบแทนใดๆเลย เพราะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจเรา เพียงเพื่อจะใช้ประโยชน์จากเรา คนที่มีความคิดเชิงลบ นะครับ ในนวนิยายชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ของ เจ เค Rowling Dementor เป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่ดูดวิญญาณของมนุษย์ออกจากร่างกาย ทำให้เหลือเพียงเปลือกนอกของมนุษย์เท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่ Dementor เข้ามาในห้องบรรยากาศจะมืดมิด ผู้คนจะรู้สึกหนาวเย็นและเริ่มระลึกถึงความทรงจำที่เลวร้ายที่สุด โรลลิงกล่าวว่าเธอได้พัฒนาแนวคิด Dementor ขึ้นมาจากบุคคลที่มีความคิดเชิงลบสูง บุคคลที่สามารถเดินเข้ามาในห้องและดูดพลังงานชีวิตออกไปในทันที Dementor ดูดพลังงานชีวิตออกจากห้องโดยการปล่อยความคิดเชิงลบและความรู้สึกผิดหวัง ออกมาสู่ผู้คนที่พบเจอมุมมองของพวกเขามักจะมองโลกในแง่ร้ายเสมอ สามารถปลูกฝังความกลัวและความกังวลใจ แม้ในสถานในสถานในสถานการณ์ที่ไม่เลวร้าย การศึกษาจากมหาวิทยาลัยโนเทรดามพบว่านักศึกษาที่ถูกจัดให้อยู่ในห้องเดียวกับเพื่อนร่วมห้องที่มีความคิดเชิงลบ มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความคิดเชิงลบ แม้กระทั่ง ภาวะซึมเศร้ามากกว่า คนที่มีจิตใจบิดเบือน มีบางคนที่เป็นพิษ ต่อจิตใจ พวกเขามีเจตนาที่ไม่ดี และได้รับความสุขจากความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของคนอื่น พวกเขาจะต้องทำร้ายเรา ทำให้เรารู้สึกแย่ หรือต้องการจะได้อะไรบางอย่างจากเรา มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่สนใจเราเลย สิ่งเดียวที่ดี เกี่ยวกับคนประเภทนี้คือ เราสังเกตเห็นเจตนาของพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เราสามารถตัดพวกเขาออกจากชีวิตให้เร็วที่สุด คนชอบตัดสิน คนที่ชอบตัดสินมักจะรีบร้อน บอกเราว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกหรือผิด อะไรคือสิ่งที่เท่หรือไม่เท่ พวกเขามีวิธีที่จะทำให้ สิ่งที่เราหลงใหลมากที่สุดกลายเป็นสิ่งที่เรารู้สึกแย่ แทนที่จะชื่นชมและเรียนรู้จาก คนที่ต่าง พวกเขากลับมอง คนอื่นด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม ชอบตัดสิน จะคอยกดทับความต้องการของเราที่จะเป็นคนที่มีความรู้สึกและแสดงออกเต็มที่ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือตัดพวกเขาออกไปเลย เป็นตัวของตัวเองซะ อีกประเภทคือคนหยิ่งยโส คนหยิ่งยโสเป็นการเสียเวลาของเราไปเปล่าๆ เพราะพวกเขาจะมองทุกสิ่ง ที่เราทำเป็นการท้าทายส่วนตัว ความหยิ่งยโสคือความมั่นใจที่ผิดๆ และมักจะปกปิดความไม่มั่นใจที่ซ่อนอยู่ภายใน การศึกษาจากมหาวิทยาลัยอาครอนพบ ว่าความหยิ่งยโสมีความสัมพันธ์กับปัญหาต่างๆในที่ทำงานมากมาย คนหยิ่งยโสมักจะมีผลงานต่ำกว่า มีทัศนคติที่ไม่เห็นด้วย และมีปัญหาทางความคิดมากกว่าคนทั่วไป นะครับ เพราะฉะนั้นสิบคน toxic นี่ถ้าเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยงอย่าพยายามเข้าใกล้มาก หรือว่าคบหาสมาคมเป็นดีที่สุด นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ